นี่คือคลิปเปรียบเทียบเลนส์ kit ตัวใหม่ E PZ สิบหก ห้าสิบ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก โอ เอส Mark ทู กับ E PZ สิบหก ห้าสิบ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก โอ เอส ตัวแรก E PZ สิบหก ห้าสิบ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก โอ เอส Mark ทู ตัวนี้นะฮะ ออกมาพร้อมกับกล้อง Sony ZV-E สิบ Mark ทู เป็นเลนส์ kit ตัวใหม่ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าเรามาดูสเปคแล้วมันเกือบจะเหมือนตัวเก่าเลย ซึ่งตัว E สิบหก ห้าสิบ เนี่ย ออกมาครั้งแรกคือปี สองพันสิบสอง คุณฟังไม่ผิด ปี สองพันสิบสอง มันออกมาแล้ว สิบสอง ปี
แล้วจะเอามา วี เอส กันจริงเหรอเนี่ย
ส่วน E PZ สิบหก ห้าสิบ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก โอ เอส Mark ทู เนี่ย ออกปี สองพันยี่สิบสี่ เลนส์ที่ห่างกันถึง สิบสอง ปี แต่สเปคเหมือนกันเกือบหมดเลย คำถามมันเกิดขึ้นมาแน่นอน
ออกมาทำไมคะ
ถูก ออกมาทำไม วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันแบบ
มาทำไร
head to head นะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูสเปคกันก่อนว่า E PZ สิบหก ห้าสิบ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก โอ เอส Mark ทู ตัวเนี้ย สเปคมันเป็นยังไง ทางยาวโฟกัสกว้างสุดอยู่ที่ สิบหก มิล แคบสุดอยู่ที่ ห้าสิบ มิล สิบหก ห้าสิบ ถ้าเทียบกับเลนส์ full frame มันก็คือ ยี่สิบสี่ เจ็ดห้า นะครับ เป็นระยะเลนส์อรรถประโยชน์ที่ครอบคลุมมุมกว้างไปจนถึงมุม tele เริ่มต้น เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ F ไหล F กว้างสุดที่ สามจุดห้า เนี่ย คือคุณจะต้องถ่ายมุมกว้างที่ สิบหก นะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณซูมไปเรื่อยๆ เนี่ย สมมติว่าคุณซูมไปถึง ห้าสิบ เนี่ย F กว้างสุดมันจะไม่ใช่ F สามจุดห้า แล้วนะ มันจะกลายเป็น F ห้าจุดหก ที่เป็น F กว้างสุด มันเป็นเลนส์ power zoom คือมีก้านซูมอยู่ตรงนี้ มี โอ เอส เอส หรือกันสั่นในเลนส์ โฟกัสใกล้สุดนะครับ ซูมที่ สิบหก มิล ใกล้ได้ ศูนย์จุดสองห้า เมตร ซูมไปที่ ห้าสิบ มิล ใกล้ได้ ศูนย์จุดสาม เมตร อัตราขยายสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า เท่า น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัม ฟิลเตอร์หน้า สี่สิบจุดห้า มีไดอะเฟรม เจ็ด ใบ มีวงแหวนซูมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณปรับเป็น manual focus ไอ้วงแหวนซูมเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นวงแหวนโฟกัส แล้วคุณต้องไปซูมที่ก้านซูมเอา การโฟกัสเป็นแบบ internal focus motor focus เป็น linear motor แล้วก็เลนส์ตัวนี้ support feature breathing compensation ในตัวกล้อง สเปคที่แตกต่างกับตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยคืออะไรบ้าง อย่างแรกนะฮะ คือน้ำหนัก เวอร์ชันหนึ่งหนัก หนึ่งร้อยสิบหก กรัม เวอร์ชันสองหนัก หนึ่งร้อยเจ็ด กรัม รู้สึกไหม รู้สึกนิดนึง รู้สึกได้นะ รู้สึกนิดนึง หรือแทบจะไม่รู้สึกเลย เออ รู้สึกนิดนึง นิดนึง นิดเดียว ไม่ได้เป็นประเด็นมาก แต่ถ้าเกิดมาถือเทียบกันแบบนี้ก็ รู้สึกได้ แล้วก็ขนาดเวอร์ชันสองนะฮะ มันจะสูงกว่าเวอร์ชันหนึ่งนิดนึง สูงกว่านิดเดียว คือเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย ความยาวของตัวเลนส์เนี่ย มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตร ส่วนเวอร์ชันสอง ความยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตร สัมผัสของตัววงแหวนซูมหรือวงแหวนโฟกัสเนี่ย ตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยฝืดกว่า ฝืดกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย ส่วนเวอร์ชันสองนี่ลื่นๆ แต่มันต้องติดเข้าไปที่กล้องก่อนนะ แล้วเวอร์ชันสองเนี่ยตัววงแหวนซูมหรือวงแหวนโฟกัสเนี่ยมันใหญ่กว่า มันจับได้ง่ายกว่า เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมันจะมีความแบบมีดีไซน์นะ แล้วพอมีดีไซน์เนี่ยมันเลยจับยากกว่านิดนึง ส่วนความรู้สึกของไอ้ตัวก้านซูมนี้เหมือนเดิม ไม่ได้ต่างกัน ตัว Body Design เนี่ยเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะดูเงาเงา เวอร์ชันสองเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่ด้าน รวมทั้งที่ด้านหน้าเลนส์ด้วย เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมันจะเงาเงากว่า เวอร์ชันสองจะด้านๆ ส่วนตัวคิดว่าดีไซน์ของเวอร์ชันสอง สวยกว่านะ ชอบมากกว่า ความเป็นพลาสติกด้าน แล้วก็มันดูดีกว่า อันนี้ความรู้สึกผม แค่นี้แหละครับ ความแตกต่างที่เราสังเกตเห็นได้ทั้งเรื่องสเปค และเรื่องรูปร่างหน้าตา เดี๋ยวเราไปทดสอบ head to head กันดีกว่า ทั้งทางด้านคุณภาพ สีสัน ความรู้สึกในการใช้งาน เมื่อติดเข้าไปที่ตัวกล้อง เพราะว่าเลนส์ทั้งสองตัวนี้เป็น power zoom มันต้องใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน เราอาจจะรีบสรุปเกินไปว่าเวอร์ชันสอง มันลื่นกว่าเวอร์ชันหนึ่ง เพราะเวอร์ชันหนึ่งยังไม่ได้ไฟฟ้าเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มเรื่องแรกเลยครับ ความคมและสีสัน เดี๋ยวผมจะ setting ให้เรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่าเราจะดูทั้งความคมแล้วก็สีสันเรื่อง skin ผมจะถ่ายที่ สิบหก ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ค่า F อยู่ที่ เอฟ สามจุดห้า White Balance เนี่ยนะฮะ ก็คือจะเซตเป็น Daylight มันจะได้เหมือนกันไม่แกว่งไม่อะไรทั้งสิ้น ตัวแรกที่จะ test นะฮะ ก็คือตัวเลนส์ kit ตัวแรก ตอนนี้ผมจะเรียกเลนส์ kit หนึ่งกับเลนส์ kit สองนะ เอาง่ายๆแค่นี้ เดี๋ยวพี่ก้าวทำนิ้วให้ผมด้วยนะ อ่ะ คุณทำนิ้วเบอร์หนึ่งเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ kit สอง
พวกไม่มีทีมงาน
ต้องปิดก่อนนะครับ no ทีมงานนะฮะ ไม่ต้องใส่ตูดทำกันเอง homemade homemade review วันนี้นะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ ก็คือซูมที่ สิบหก เหมือนเดิม ใช้ค่าเดิมทุกอย่าง white balance เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมก่อน อันนี้คือภาพจากเลนส์ kit หนึ่ง เป็นไงบ้าง อันนี้เป็นภาพจากเลนส์ kit สอง
ฮะ
ต่างกันไหม
ต่างกันที่ขนาดเปล่า
อันนี้ผมเกี่ยวกับใกล้ไกลมากกว่า ไม่เกี่ยวกับขนาดจริงๆ
อ๋อ คุณขยับตัวเหรอ?
ผมอาจจะขยับตัวนิดหน่อยคือมันเสีย position เล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร
อันนี้ให้ดูในแง่อะไร?
ดูในแง่ของสี skin ก่อน
เออ
ต่างกันไหม setting เท่ากันเลย สี skin สีต่างๆ ต่างกันไหม contrast
แทบไม่รู้สึกเลยนะ แต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่า สอง เนี่ยมีความละมุนกว่า คล้าย ๆ กับว่าเขา สีเขาเท่ากันมากกว่า แบบถ้าเป็น หนึ่ง มีความรู้สึกเหมือนมี มีจุด มีส่วนแบบ
มี contrast มากกว่า
เออ ๆ ใช่ไหม เขาเรียก Contrast เนาะ แบบแต่พอ
อืม
พอ สอง มีความรู้สึกมันละมุนขึ้น สำหรับสีผิวนะ
อ่า
แต่อย่างอื่นนะ อย่างอื่นก็ ถ้าเป็นพวกดอกมงดอกไม้ฉากหลัง เก้า เก้ายังไม่เห็น เก้ายังไม่เห็นความต่างนักนะ
โอเค งั้นเรามาซูมดูกันความคม
คุณรู้สึกไหม?
ผมก็รู้สึกเหมือนคุณ
อืม
เออ เรื่องของ contrast นะฮะ รู้สึกว่าสอง
เออ สองละมุนกว่า
ดีกว่า ละมุนกว่า เออ ถ้าเป็น portrait portrait ชอบ สอง มากกว่า
เออ
ซูมดูนะฮะ ความคม อันนี้อันหนึ่ง
เอาความคม ไม่อยากดูความคมเลยคุณดู
อ่า ดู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 อ่า
<chuckles> โอ๊ย
อันนี้อยู่ตรงกลางเนี่ย
ริ้วรอย
เป็นไงบ้าง
ชัดมาก
อันนี้หนึ่งนะครับส่วนอันสองนะฮะ
อืม
เทียบกัน ต่างไหม
ไม่ต่างอะ
ไม่ต่างนะ
มันก็ดู
เท่าๆกันนะความคม
เห็นเห็นริ้วรอยชัดเจน <chuckles>
ริ้วรอยชัดเจนเท่าๆกันนะครับ เสียใจด้วยนะ ไม่ต่างนะครับ
<chuckles>
ส่วนตัวรู้สึกไม่ต่างนะ ถ้าต่างก็ต่างแบบไม่เป็นนัยสำคัญแล้วกันอะรู้สึกว่าไม่ต่างอะไม่รู้สึกต่าง ไม่รู้สึก
เออ ไม่รู้สึกต่างให้มาดูคนละที
ไม่รู้สึกต่าง
แล้วให้เดาก็เดาไม่ ออก
แต่นี่เราเราต้อง head to head ไง ก็เลยแบบ
เออ
ให้คุณมาดูกันแบบพร้อมๆกันไปเลยแบบทีเดียวกันเลยเนี่ยหนึ่งสอง
ไม่ต่างหรอก
ไม่ต่างโอเค
อืม
ฝันว่าไม่ต่างนะฮะ
ไม่ต่าง
ถัดไปจะลองซูมไปที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วเปิด f ห้าจุดหก มาดูความคมเหมือนกัน
อีกแล้วเหรอ?
จริง มาดูความคมแล้วมาดู bokeh ด้วย ค่า setting อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะซูมเข้าไป ห้าจุดหก นะครับ อันนี้เวอร์ชันหนึ่งนี่ผมต้องยืนอยู่ตรงนี้เลย อันนี้เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ซูมที่ ห้าจุดหก นะครับจึ๊บ อันนี้ผมต้องเปลี่ยนแล้ว ผมต้องอยู่กับที่แล้ว ติดเวอร์ชันสองเข้าไปเรียบร้อยแล้ว setting เดิม สอง อ่ะ
รถมา
มาดูกัน อ่ะ มาดูเรื่องความคมก่อนปึ๊บ โอเคนะ จำภาพนะ เวอร์ชันสอง
อ้อ
ไม่ต่างกันเนาะ
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง ความคมนะฮะ ซูม ห้าสิบ ก็ไม่ต่างกัน อ่ะ แต่ความละมุนยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับ setting เดียวกันเนี่ย เวอร์ชันหนึ่งเนี่ย จะมี contrast มากกว่าเวอร์ชันสองเวอร์ชันสอง
อืมๆ
จะไล่โทนสวยกว่า มีความละมุนมากกว่าเวอร์ชันหนึ่ง
อืม อืมๆ
อันนี้คือดูที่ไฮไลท์บนหน้าแล้วกันนะ
ใช่ ๆ ๆ ดูตรงนั้นแหละอืม
ชัดเจนเลยนะฮะ อันนี้ชัดเจนมากเรื่องไฮไลท์บนหน้า
อืม อืม
ผมถือว่าคนที่ถ่าย portrait นี่
น่าจะชอบสอง
ชอบเวอร์ชันสองมากกว่าแน่นอน เห็นได้ชัดขนาดนี้ไม่ต้องคุยแล้ว
อา
ส่วน bokeh นะครับนี่เวอร์ชันหนึ่งนะครับ
อันนี้ หนึ่ง เหรออันนี้?
หนึ่ง หนึ่ง bokeh ก็สไตล์ bokeh เป็นเป็นแบบนี้นะจำไว้ก่อนนะ ส่วนเวอร์ชันสองนะฮะ สไตล์ bokeh จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไง ต่างกันไหม
เออทำไม
ไม่ต่างไหมหรือต่าง
นิดเดียว ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอะไรของต้นไม้หรือเปล่านะ รู้สึกว่าอันนี้ดูละมุน
เวอร์ชันสองดูละมุนกว่า
ละมุนกว่า
อ่ะ ขอกลับไปที่เวอร์ชันหนึ่ง
แต่ว่าถ้าดู คุณเห็นถึงความแบบเหมือนไหว แล้วเราเห็นเป็นเส้น อย่างงี้เปล่า
ผมก็รู้สึกเหมือนคุณ
เหมือนเหมือนไหวแล้วเป็นเส้น แต่ว่า สอง เนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกเส้นขนาดนั้นน่ะ
มัน
ไม่ออกเส้นน่ะ
ไม่ตัดขอบคมอ่ะ
เนี่ย เออ อย่างเงี้ย ๆตรงตรงใบไม้คุณเห็นถึงเส้นขาวไหม
ใช่ไหม เห็นเห็นนี่นี่
คุณเห็นไหม
นี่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 
เหมือนมันแบบ มีความเส้นน่ะ
มีความเส้นเนาะ
เห็นไหม แต่ว่าถ้า
อ่ะ
สองอะเขาจะน้อยอะ
ถ้าสองอ่ะ
น้อยมากอะ
อ่ะจำไว้ก่อนนะจำไว้ก่อนนะ นี่นี่ตรงนี้
ไม้อะ อืม เหมือนเขาเส้นน้อยกว่าไหม?
นี่ไงนี่ไง ละมุนกว่า
อา
ความคมของเส้น bokeh จะเรียกงั้นได้ไหมความคม contrast ของเส้น
เส้น
bokeh มันจะน้อยกว่าเวอร์ชันสองมีความละมุนมากกว่า คือมันไม่ได้แค่การไล่โทนบนหน้าเรื่องไฮไลท์นะ เรื่องของ bokeh ก็มีผล bokeh ของเวอร์ชันสองมีความละมุนมากกว่าแบบเห็นได้ชัด
นี่หมายถึงซูมดูเลยนะ
เออซูมดูนะ อ่าเราต้องวัดกันแบบนี้อยู่แล้ว
อา
ต่างกันนะ เรื่อง bokeh เรื่องสีสันเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกัน
อืม
ดูคล้ายกันมาก แต่เรื่องความละมุนนี่ดิต่างกันทั้งการไล่โทนบนหน้าในส่วนไฮไลท์มาถึง mid tone แล้วก็ความละมุนในส่วนของ โบเก้ เวอร์ชันสอง ชนะเวอร์ชันหนึ่งครับ มาสู่เรื่องของ Focus Breathing กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวแรกฮะเวอร์ชันหนึ่ง Focus Breathing คือเมื่อเราบิดโฟกัส มันจะมีอาการเหมือนซูมเห็นไหมเออ อันนี้คืออาการ Focus Breathing นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ในตัวเลนส์ตัวนี้นะฮะ อันนี้ Focus Breathing ของเวอร์ชันหนึ่ง ถามว่ามีซอฟต์แวร์แก้ได้ไหม คำตอบคือมีฟีเจอร์นั้นคือ Breathing Compensation อยู่ในเมนู Shooting Image Quality Record แล้วก็มาที่ Lens Compensation กดขวาเข้าไป คุณจะเจอ Breathing Compensation แต่ว่าถ้าคุณติดเลนส์เวอร์ชันหนึ่งเข้าไปเนี่ย คุณไม่สามารถเลือก Breathing Compensation ได้ ถูกแล้วครับ เลนส์เวอร์ชันหนึ่งไม่ support ฟีเจอร์ Breathing Compensation ใน ZV-E สิบ Mark ทู เพราะงั้นเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเลนส์เวอร์ชันสอง แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู Focus Breathing ของเลนส์ kit เวอร์ชันสอง กันก่อนว่ามีมากน้อยแค่ไหน นี่คือ Breathing ของเลนส์ kit เวอร์ชันสอง เห็นไหมมันคล้ายๆกับว่ามันเกิดการแบบซูมวืดเข้าไป ก็มีพอๆกับเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ต่างกันมาก ก็แก้ด้วยซอฟต์แวร์นะฮะ Breathing Compensation ไปที่เมนู ไปที่ Lens Compensation แล้วก็ตรงนี้ครับ Breathing Comp มันเลือกได้แล้ว กดเข้าไปแล้ว on นี่ คุณดูนะปึ๊บ นี่ มันจะแทบไม่เห็นเป็นการซูมและเวลาเปลี่ยนโฟกัสนะฮะ เห็นไหมเออ มันก็แค่แบบเบลอขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนแบบมันซูมเข้าไปอ่ะ เพราะว่ามันได้ทำการแก้อาการ breathing ด้วยซอฟต์แวร์ และแน่นอนฮะว่าการแก้ breathing ด้วยซอฟต์แวร์แบบนี้ มันก็จะมีการ crop เข้าไปนิดนึง ดูบนหัว sprocket นะ เดี๋ยวผมปิด breathing comp นะ หัว sprocket จะเกิด space ขึ้นมานิดหนึ่ง เดี๋ยวผม record ให้ดูนะว่ามัน crop ประมาณไหน อันนี้คือปิด breathing compensation แต่เปิดกันสั่น active นะ พอผมไปเปิด breathing compensation ปั๊บ มันจะ crop เข้าไปอีกนิดหนึ่งเลนส์ kit เวอร์ชันหนึ่งเนี่ย เวลาที่เราซูมเลนส์นะฮะ มันจะมีเสียง แล้วเสียงก็ค่อนข้างดังด้วย คุณลองฟังนะ เดี๋ยวผมไว้ตรงไมค์ตรงนี้เลย เปิดขึ้นมาได้ยินนะ ซูม นี่คือเสียงของเลนส์ kit เวอร์ชันหนึ่ง ส่วนเลนส์ kit เวอร์ชันสอง เอาไว้ตรงไมค์เหมือนกันนะเสียงมันจะเบาลงนิดนึงครับ รู้สึกได้ว่าเสียงเบาลง จากสเปคของเขานะฮะที่เขาให้มาเนี่ยเลนส์ kit เวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ที่เป็นตัวเลขก็เห็นจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่มันเบาลง แล้วก็ความยาวของมันที่มากขึ้น นิดหนึ่งที่เหลือเนี่ยไม่ต่างเลย แต่พอ test มาแล้วเนี่ยผมเห็นความแตกต่างที่มันเห็นได้แบบด้วยตัวเราเองโดยไม่ต้องใช้ตัวเลขนะครับ ว่าเลนส์ kit เวอร์ชันสอง มันดีขึ้นจากเวอร์ชันหนึ่งแบบรู้สึกได้เลย เพราะงั้นเลนส์ kit ที่มากับ ZV-E สิบ Mark ทู เป็นเลนส์ที่พัฒนาขึ้นจาก kit ตัวเก่าแบบเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเรื่องของการไล่โทนนั่นนะและเนี่ยคุณดูดิ เล็กเบาทำให้ ZV-E สิบ Mark ทู เนี่ยดูดีดูหล่อด้วยเลนส์ kit ตัวใหม่ตัวนี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo dot com slash shop หรือใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada และช้อปปิ้ง TikTok ก็ search ชื่อร้าน ilovetogo ได้ครับ หรือใครอยากจะไปจับอัลปาก้าแบบเป็นๆหมายถึงกระเป๋านะฮะ ก็สามารถไปที่ร้านอัลปาก้าที่เดอะมอลล์บางกะปิ หรือเมกะบางนา หรือไปที่เดอะพรอมนาดอยู่ในร้าน Urban Active และที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ในร้าน Urban Active เหมือนกัน เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ